สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ เอะอะก็รีวิวกับ Project ตะลุยเที่ยวทิพย์ทั่วโลกกันนะคะ วันนี้ค่ะน้ำอยากจะพาทุกคนนะคะ มาประเทศที่ใครหลายคนค่ะใฝ่ฝันอยากจะมาเที่ยวที่นี่สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ประเทศที่น้ำจะพาไปทุกคนไปวันนี้นั่นก็คือประเทศไอซ์แลนด์นั่นเองค่ะ ถือเป็นประเทศนะคะที่น่าท่องเที่ยวอีกประเทศหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ด้วยทางธรรมชาติเฉพาะตัวของไอซ์แลนด์ที่แสนจะงดงามนะคะ จึงเป็นจุดเสมือนนะคะ จุดดึงดูดนักท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เต็มไปด้วยทางน้ำแข็ง ภูเขาน้ำแข็ง น้ำพุร้อน และภูเขาไฟค่ะ พร้อมกันหรือยังคะทุกคน ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ เราไปรับชมการเที่ยวทริปพร้อมกันเลยนะคน Let's go ที่แรกนะคะ Black Beach หรือหาดทรายดำค่ะ แห่งไอซ์แลนด์ที่ถูกจัดอันดับนะคะว่าเป็นชายหาดทรายสีดำที่สวยที่สุดในโลกนะคะ บนชายหาดนะคะเต็มไปด้วยกรวดสีดำสนิทนะคะ เป็นตะกอนหินเม็ดทรายสีดำที่สะสมตัวกันบริเวณชายหาดนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเมื่อมองดูในระยะไกลนะคะ เหมือนดินสีดำค่ะ นับเป็นชายหาดที่แปลกตามากๆเลยค่ะ หาดทรายสีดำนะคะ เกิดจากการสึกกร่อนของหินลาวา แนวหินบะซอลต์อ่าแล้วก็เกิดกับหาดทรายดำนี้นะคะ มีแท่งหินบะซอลต์ทรงกระบอกค่ะหกเหลี่ยมเรียงซ้อนกันนะคะ เรียงเป็นชั้นๆ อยู่เป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะ และยังมีโพรงถ้ำหินบะซอลต์ที่สวยงามมากๆ ที่ไม่อาจจะหาได้จากที่ใดในโลกนี้อีกด้วยนะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะเหมาะกับการเดินทางเดินเล่นชิลๆชมความงามที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนั่นเองค่ะ เราไปดูต่อกันนะคะ สถานที่ถัดมาค่ะนั่นคือภูเขาคิกจูเฟลนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Creek Mountain หรือภูเขาโบสถ์นั่นเองค่ะ ตั้งตระหง่านโดดเด่นอยู่ห่างทิศตะวันตกของไอซ์แลนด์ใกล้กับเมืองกรุนดาฟลอเดอร์ มีลักษณะนะคะเป็นชั้นๆต่างสีกันนั่นเองค่ะ ซึ่งภายในชั้นบนนะคะจะเป็นหินลาวา ส่วนชั้นล่างนะคะเป็นหินฟอสซิลเหมาะกับการเดินชมวิวพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ในยามเย็นนั่นเองค่ะ แถมยังเป็นสถานที่สุดฮิตของนักไต่เขาด้วยนะคะ โดยยอดเขาทางด้านทิศใต้เนี่ยจะชันน้อยกว่าทางทิศเหนือค่ะ ด้านล่างของภูเขานี้นะคะจะมีทั้งทะเลสาบและยังเป็นสถานที่ถ่ายทำอย่างภาพยนตร์ชื่อดังในเรื่องของ Game of the Thrones ซีซั่นที่หกและซีซั่นที่เจ็ดอีกด้วยนะคะทุกคน ลุยกันต่อเลยค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะภูเขาไฟค่ะมาไลเฟลนะคะหนึ่งในภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ แต่เป็นภูเขาไฟที่ดับไปแล้วนะคะ ช่วงฤดูร้อนนะคะ ตอนที่หิมะละลายเราก็จะได้เห็นกับต้นไม้ พันไม้นะคะ ใบหญ้าและพันไม้เล็กๆ สีเขียวขจีปกคลุมไปทั่วทั้งภูเขาค่ะ ใครที่ชอบการถ่ายทำภาพสัตว์รอบๆนะคะ จะมีลูกแกะไอซ์แลนด์ที่หากินพืชบนเขาค่ะ ไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ และที่สุดท้ายนะคะที่พวกเรานะคะไม่ควรพลาดค่ะ มาไอซ์แลนด์ทั้งทีต้องยกให้ที่แห่งนี้เลยนะคะ อุทยานแห่งชาติค่ะ ซาติสแนเฟลโจนะคะแนเฟลโจกุลค่ะ เป็นหนึ่งในสามอุทยานแห่งชาติห้ามพลาดของไอซ์แลนด์ค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถดื่มด่ำการชมธรรมชาติได้อย่างอิสระและใกล้ชิดแบบสุดๆไปเลยนะคะทุกคน ซึ่งที่นี่นะคะเหมาะกับการหนีความวุ่นวายมาพักกายพักใจใกล้กับป่าเขาเป็นอุทยานแห่งเดียวในไอซ์แลนด์ที่ทอดยาวไปในทะเลนะคะ มีหน้าผาและโขดหินบะซอลต์มากมายค่ะ อุทยานแห่งนี้นะคะ มีเส้นทางเดินป่าที่สวยงาม รวมไปถึงทัศนียภาพที่หลากหลายค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีทั้งชายหาดน้ำตกปล่องภูเขาไฟ สแนสแนเฟลโจกุลนะคะ ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงที่สุดในไอซ์แลนด์ค่ะ เรียกได้ว่าฟินกันแบบไม่ยั้งเลยนะคะทุกคน episode หน้านะคะ น้ำจะพาทุกคนไปประเทศไหนอีก อย่าลืมติดตามกด subscribe ทุกช่องทางให้ด้วยนะคะอ้อแล้วก็มีทาง YouTube กันด้วยแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะน้ำขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ